วันนี้มาดูดอกไม้ นี่ครับ ต้นไม้ที่สีสวยงามเลยนะครับ คล้ายๆดอกดอกไม้บ้านเรานะครับ กำลังออกดอกสีโตเกียวเลยครับนี่ โอ้ดอกไม้มัน สวยสวยครับผม นี่ครับผม กำลังออกดอกเต็มมือนะครับ สวยงามครับ ดอกอะไรดึกแล้วยังไม่นอน ดอกบัวลอย บานค่ำ ดอกไม้สวยๆต้องคู่กับสตรีนะครับผม เขาเรียกว่าสวยแต่รูป จูบไม่หอมครับผม นี่ ผมบ่รู้จักชื่อนะขอโทษขออภัยนะครับผมบ่รู้จักชื่อนะครับ นี่ครับผม ดอกนี่สวยงามนะครับ โอ้ นี่ครับ สวยสุดยอด ออกดอกเป็น ช่อๆเลยนะครับ นี่ครับ แต่ละช่อนี้ คือสวยๆทั้งนั้นนะครับ ดอกไม้สีสวยนะครับ เรียกตัวผึ้ง มาดมได้นะครับผม นะครับ อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้ผึ้งนะครับผม นี่ครับผม ความสวยนะครับ อยู่ได้อีกไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็ต้องร่วงโรยตามกาลเวลานะครับผม ก็เหมือนเช่นกันกับดอกไม้นะครับ สวยงาม แต่ก็ต้องมีวันจากนะครับ นี่ครับผม งามครับพี่น้อง งามโพด เป็นดอกเต็มเลยนะครับ สวยงามมากนะครับผม นี่ครับเป็นป่าเลยนะครับเนี่ย ดูด้วยกันครับพี่น้อง มาพามือนี้พาเบิ่งดอกไม้ครับดอกไม้ กำลังออกนะครับ สวยงามมากนะครับ ออกพร้อมกันเลยนะครับนี่ครับ โอ้โห โอ้โห สวยมากนะครับ สีแดงจึ่งคืงเลย ครับผม ผมขอเบิ่งในไอ้ Google แล้วนะครับเขาบอกว่าดอก ซึซึกินะครับซึซึกิ ดอกซึซึกินะครับ นี่ครับ ผึ้งหาน้ำหวานนะครับผม อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้ผึ้งนะครับ ขมักเขม้นหาน้ำหวานนะครับมิม ผึ้งตัวนี้นะครับ หรือว่าอีสานเรียกมิมนะครับ นี่ครับผมออกดอก ชูช่อความสวยงามนะครับ ธรรมชาตินี่คือสุดยอดแล้วนะครับธรรมชาติบำบัดนะครับผม โอ้ยงามครับงามแน่พี่น้องเอ้ย นี่ไม่ใช่สีแดงนะครับนี่สีชมพูอ่อนนะครับสีชมพู จึงคืงเลยครับสวยงามมาก ที่ออกดอกช่วงนี้นะครับอยู่ได้ประมาณ1 อาทิตย์นะครับ อยู่ได้ประมาณ1 อาทิตย์แล้วก็ ต้องโรยล่าจากต้นนะครับผมนี่แหละเขา โบราณเขาว่าความสวยไม่คงที่แต่ความดีที่คงทนนะครับผม เรา ต้องพยายามเทศความดีไว้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ ดอกซึซึกิครับ หาเบิ่งดอกไม้นำกันพี่น้อง โอ้สวยงามนะครับสวยงาม นี่ครับ ออกดอก เต็มเลยนะครับบริเวณนี้ ครับผมนี่คือดอกซูซูกินะครับ เอาไว้เบื้องนี้ Google มาแล้วครับ สวยงามนะครับ นี่ครับจะมีทั้งแบบกลีบเดียวแบบเป็นช่อแบบดอกกุหลาบก็มีนะครับนี่ครับ นี่คือเป็นช่อแบบดอกกุหลาบนะครับ มันมีหลายชั้นนะครับ บางอันก็มีชั้นเดียวนะครับนี่ครับ นี่ครับสีขาวก็มีนะครับสีขาว แก้ม ชมพูนะครับนะครับ มีหลาย พันธุ์นะครับ แต่แบบนี้เป็นช่อนะครับนี่ เป็นช่อแบบหลายๆชั้นนะครับ นี่ครับแต่ความแตกต่างนะครับนี่คือชั้นเดียวนะครับดอกชั้นเดียว นี่คือ เป็นหลายๆชั้นนะครับมีหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ครับแววขาวๆนี่ก็มีครับ สีขาวนะครับข้างในจะเป็นสีชมพูนะครับ ตรงกลางช่อดอกนะครับ ตรงกลางช่อดอกจะเป็นสีชมพูนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์ สวยงามมากครับผม นี่แหละครับ คือ สิ่งที่ ผมนำเสนอคือ ดอกซูซูกิครับผม นี่ครับตรงบริเวณนี้ จะเป็น ช่อเป็นช่อนะครับ หลายชั้นนะครับนี่ครับสวยงามมากนะครับตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง งามนะครับผม เป็นช่อเป็นช่อเต็มเลยนะครับ ดอกชิงช่อด้วยนะครับนี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม นี่พี่น้อง